สำหรับผลงานศิลปะของคนนี้นะครับเขาจะเน้นการทำงานประติมากรรมรูปมนุษย์ที่เหมือนจริงครับแล้วก็มีจุดเด่นตรงที่เขามักจะสร้างผลงานให้ผิดจากสัดส่วนจากความเป็นจริงนั่นก็คือถ้าไม่ใหญ่จนเกินจริงก็จะมีขนาดเล็กจนเกินจริงไปเลยครับโดยวัตถุดิบหลักที่เขานำมาสร้างงานประติมากรรมนั้นก็คือไฟเบอร์กลาสเรซินครับเพราะจะทำให้ชิ้นงานที่ออกมามีลักษณะเป็นธรรมชาติและก็เหมือนจริงมากๆนั่นเองครับ ต่อกันที่มาร์คเจนกินส์ครับผลงานประติมากรรมของศิลปินคนนี้เป็นที่รู้จักกันดีในแนวของ Street Installation ครับซึ่งก็คือการนำสิ่งของใกล้ๆตัวนั้นมาทำงานประติมากรรมตามท้องถนนนั่นเองโดยผลงานที่โดดเด่นที่สุดของเขานะครับนั่นก็คืองานประติมากรรมที่ทำมาจากสกอตเทปนั่นแหละครับ และสำหรับนักประติมากรรมคนต่อมามีชื่อว่า ฟลอเรนทีน ฮอฟแมน ครับผลงานที่เขาได้ทำมักจะเป็นงานประติมากรรมขนาดยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Rubber Duck งานประติมากรรมเป็ดยางที่มีความสูงถึง หนึ่งร้อย ฟุตครับหรือว่า The Giant of Waldingen ครับประติมากรรมรูปกระต่ายที่ทำจากเศษไม้ซึ่งมีความสูงถึง สิบ เมตรครับรวมไปถึง Max งานประติมากรรมรูปสุนัขที่ทำมาจากฟางและลังไม้ที่มีความสูงถึง สิบสอง เมตรเลยทีเดียวครับ คนที่สี่นั่นก็คือเบเดนิก แรดคลิฟครับผลงานของศิลปินคนนี้จะเน้นไปที่งานประติมากรรมที่ทำมาจากเส้นลวดตัวอย่างผลงานที่โดดเด่นของเขานะครับก็เห็นจะเป็นการใช้ลวดมาดัดเป็นโครงรถยนต์และก็มีขนาดเท่าของจริงเลยทีเดียวครับผลงานชิ้นนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าสร้างได้เหมือนจริงมากๆถึงขนาดเคยโดนใบสั่งจากการที่ศิลปินคนนี้นำผลงานของเขาไปวางไว้ในที่ห้ามจอดนั่นเองแหละครับ ส่วนคนสุดท้ายนะครับชคยาบูเคอร์ครับผลงานประติมากรรมที่โดดเด่นของเธอนั้นคือการสร้างงานประติมากรรมจากยางรถยนต์ที่ใช้งานแล้วครับจนใครแต่หลายคนนะครับได้มอบฉายาให้กับเธอว่า Rubber Queen หรือแปลเป็นไทยว่าราชินีแห่งยางรถยนต์นั่นเองแหละครับ นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับอยู่ในสวนรถไฟแห่งเดียวกันนะฮะมองแล้วพี่รู้สึกถึงอะไร
ครับ ครับ เหมือนกับว่าพืชกำลังแตกหน่อไปหลายๆอันคุณนะ
ผมมองเป็นบัวคือผมคิดนะว่าศิลปินเขาต้องมาเห็นตรงเนี้ย
ครับ
แล้วเขาก็มองเป็นแบบบัวที่มันยังไม่แตกออกมาเป็นดอกอะ
ครับ
บัวตูมอะแล้วเขาก็เลยมาทำเป็นอันเนี้ยบัวคือสัญลักษณ์ของความดี
เฮ้ยเสียงกังวานด้วยอะ
แล้วถ้าคุณธรรมนี่นี่บัวแน่นอน
จ้ะ สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอยากทราบถึงเรื่องผลงานของอาจารย์ครับผมชื่อมันคืออะไรครับผม
ชื่อก็คือสังคมแห่งความงอกงามทางด้านคุณธรรม อยากจะให้ชื่อเนี่ยสื่อความหมายไปในทางที่เป็นมงคลต่อคนที่จะมาดูหรือต่อสิ่งแวดล้อมที่ที่มีอยู่ครับ
และไอเดียหรือว่าแรงบันดาลใจที่สร้างผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาครับผม
เราจะอยากจะสื่อความหมายในเรื่องที่เป็นความดีความงาม แล้วก็คุณธรรมในลักษณะของพืชที่กำลังงอกงามเติบโตขึ้น แล้วก็ ตัวที่เป็นก้อนนั่นก็คือเป็นลักษณะของดอกบัวที่มันกำลังจะผลิกลีบานออกมาเพื่อที่จะให้รู้สึกถึงเรื่องของสิ่งที่เป็นความดีงามที่มันกำลังเติบโตและมันกำลังงอกงามและเพื่อให้สังคมเนี่ยเป็นสุขจาก ผลของความงอกงามของคุณธรรมตรงนี้ครับ
ครับมันทำจากอะไรครับที่มันเคาะเคาะแล้วมีเสียงกังวานกังวานด้วย
ในครั้งแรกเนี่ยจะร่างมาเป็นแบบร่างก่อนนะครับสูงประมาณหนึ่งฟุตครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปขยายเป็นขนาดเท่าจริงและหลังจากนั้นเนี่ยก็ถอดพิมพ์แล้วก็มาหล่อเป็นบรอนซ์จากบรอนซ์เนี่ยก็ทำสีให้ดู เรียบร้อยครับจะเห็นว่าประติมากรรมที่ไปตั้งเนี่ยมีลักษณะที่โล่งที่จะสามารถเข้าไปในตัวประติมากรรมได้เนี่ยก็เพื่อที่จะให้ผู้ที่มาดูมาชมเนี่ยสามารถ เข้าไปใกล้ชิดเข้าไปสัมผัสแล้วก็เข้าไป รับคุณค่าของรูปทรงที่มันอยู่ในสิ่งแวดล้อมอันนั้นอันนั้นด้วยครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผมขออาจารย์คือชื่ออะไรครับ
ของอาจารย์งานชื่ออะไรนะครับ
สุริยันครับ
สุริยัน
สุริยันเป็นยังไงฮะเกี่ยวอะไรกับพระอาทิตย์
วิทยายุทธอะไรอย่างนี้ป่ะครับ
สุริยันเนี่ยมันคือตอนที่ผมไปเม็กซิโกมันมีพีระมิดของเม็กซิโก
ฮะ อ่าใช่ที่มีตา
เขาเรียกว่าพีระมิดสุริยเทพนี่เราก็คิดถึงว่าเราก็ควรจะมีของเราเป็นสุริยันเหมือนกันคือพระอาทิตย์เหมือนกันผมเนี่ยนับถือพุทธก็เห็นระฆังเนี่ยมีความหมายคือระฆังเนี่ยถ้าดูจากด้านบนลงมาจะเป็นวงกลมวงกลมก็เหมือนดวงอาทิตย์นี่ผมก็เลยนำสิ่งนี้มาสร้างขึ้นใหม่ด้านบนสูงขึ้นไปเป็นลักษณะเป็นกรอบไอ้กรอบนี้มันหมายถึงการให้เห็นแสงพระอาทิตย์ลงมาเพราะถ้าเราไม่มีกรอบเราก็ไม่รู้ว่าแสงผ่านอะไรแล้วก็ไม่รู้พระอาทิตย์สุริยันมันเกิดยังไงในความหมายของพระอาทิตย์หมายถึงความรุ่งโรจน์เราเห็นพระอาทิตย์เรารู้สึกว่าเราอบอุ่นนั้นชีวิตคนทุกคนเนี่ยมันอยู่กับใต้อิทธิพลของดาวดวงนี้คือพระอาทิตย์นี่เอง
คนอื่นๆเวลาเขามามองผลงานอาจารย์แล้วเขาอาจารย์ไม่ได้บอกความหมายเขาเนี่ยเขาจะเข้าใจไหมครับ
คงไม่เข้าใจคือต้องมีการอธิบายศิลปะสมัยใหม่ไม่ใช่เรื่องคนแล้วมันเป็นรูปทรงเกิดใหม่เป็นลักษณะนามธรรมต้องมีการคิดจินตนาการไปด้วย
การที่เรามีประติมากรรมขึ้นมาในกรุงเทพหลายๆจุดเนี่ยครับมันทำให้ชีวิตของประชาชนดีขึ้นไหมครับ
ถ้าพูดถึงหลักพุทธศาสนาและพุทธเจ้ายกย่องนะท่านบอกว่าศิลปะเป็นสิ่งที่นำความสุขความเจริญมาสู่มนุษย์ในเมื่อศิลปะเป็นมงคลแล้วไว้ที่ไหนมันก็ดีอยู่แล้วประเทศเราเนี่ยสวนสาธารณะมันเพิ่งเกิดไม่กี่ปีมาเองมันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายประติมากรไทยเนี่ยจะทำอะไรให้กับมวลชนในสถานที่ตรงนี้นั้นเมื่อมีอย่างนี้แล้วก็ควรจะมีศิลปะไม่ใช่มีแต่ต้นไม้มันก็แห้งไปนั้นก็ต้องพึ่งพาอาศัยศิลปะที่เป็นมงคลเนี่ยทำให้บรรยากาศตรงนี้มันน่าอยู่น่าอาศัยและมีความสุข
งานปั้นมีเสน่ห์ในเรื่องของมิติ โดยคนส่วนใหญ่จะมองแค่ สาม มิติ ไม่มีใครมองมิติที่ สี่ ซึ่งมิติที่ สี่ คือจิตวิญญาณ ที่จะสะท้อนแนวคิดของผู้ปั้นที่ใส่ลงไปในผลงาน อาจารย์สุนทรจันทร์ประเสริฐ
ที่ที่ไปติดตั้งแล้วตามที่ต่างๆนี่ประชาชนเขาให้การตอบรับยังไงบ้างไหมครับ
เขาตื่นเต้นแล้วก็เป็นที่ตอบรับดีมากนะคะมีความพึงพอใจถึงกับต้องเข้าคิวรอถ่ายรูป
ครับ โอ้
ค่ะแล้วก็บาง
โอ้ยเหมือนกับดาราอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
คิดคิดว่าอย่างนี้มันเป็นเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยไหมครับ
นอกจากส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยฉันคิดว่าจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงศิลปะและโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ยนะคะเขาได้ ซาบซึ้งแล้วก็เผื่อจะเป็นศิลปินในอนาคตได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากทราบผลงานของอาจารย์นี่มีชื่อเรื่องชื่อว่าอะไรครับผม
ภาษาไทยก็พระจันทร์นะฮะ
ครับผมอาจารย์
The Moon ไอเดียนี้ได้ตอนที่ไปทำงานที่อินเดีย ก็เป็นโครงการเป็นกรรมการกับสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับผม
ก็จะเชิญศิลปินทั่วโลกไป แล้วผมก็ยังไม่มีไอเดียอะไรก็ทำแกะหินนะฮะ
ครับ
เผอิญพระจันทร์เต็มดวงคืนนั้น
ก็ได้ไอเดียขึ้นมาเลย
<laughs> ก็เลยเออเลยนึกถึงเอามาผสม
ครับผม
ก็คือทำโลหะ
ครับ
ผสมกับการแกะหินเป็นหินอ่อน
ครับผม
ก็เลยได้เป็นตั้งชื่อ The Moon
คืองาน รูปพระจันทร์ สื่ออะไรครับคือคือพระจันทร์อันนี้ครับผม
คือ The Moon คือเหมือนพระจันทร์มีขึ้นมีลง เหมือนขาวเหมือนดำเหมือนดีเหมือนไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วเป็นเงาเป็นแสงเป็นสว่างเป็นมืดอะไรเงี้ย
ครับผม อืม
มันก็จะมี ความหมายพวกนั้นเป็นในๆอยู่ ที่สนุกก็คือผมก็ใช้กระทะ ผมก็ตัดหัวออก แล้วก็ไปฉลุที่กระทะนั่นแหละไอ้เส้นที่เรา
ฮะ
drawing ลงไปบนส่วนโค้งเนี่ยนะก็เป็นเหมือนดวงดาวใช่ไหม
ฮะ ครับผม
ที่เราเวลามองผ่านไปก็ทำมาผสมกัน จากนั้นก็ตัดออกมา ตรงกระทะนั่นก็เป็นช่องว่าง จากฝั่งนี้ที่เจาะมาก็ดึงเป็น negative มาไว้ทางนี้
ครับผม
มาเชื่อมกับฝั่งนี้ ก็จะเป็นฝั่งฝั่งนี้จะเห็นรูฝั่งนี้ก็เห็นแค่เส้น
ครับผม ครับผม
ก็คือทั้งหมดก็คือมาจากกระทะใบเดียวกัน
จะวัดได้ไงว่ามองงานประติมา